เมื่อสาวท้องแก่ที่โดนลักพาตัวและตื่นมาพบว่าเธอนั้นถูกผ่าท้องและขโมยลูกไปแต่ไม่ใช่เธอคนเดียวที่เผชิญชะตากรรมโหดร้ายนี้เธอกับสาวคนอื่นๆจึงร่วมมือกันตามหาลูกและบทสรุปที่สุดแสนจะคาดเดาและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง The Clinic คลินิกผ่าคนเป็นถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาในปี 1979 เราก็จะได้พบกับเบธและคาเมลอนสองผัวเมียที่กำลังเดินทางไกลข้ามรัฐเพื่อกลับไปฉลองวันคริสต์มาสที่บ้านของเบธตัวเบธเองนั้นเป็นสาวท้องแก่ใกล้จะคลอดและในขณะที่ทั้งคู่กำลังขับรถกันอยู่ดีๆก็มีรถคันหนึ่งขับขึ้นมาจี้ท้ายและปาดรถของเขาทำให้รถของสองผัวเมียนั้นเสียหลักลงไปจอดอยู่ข้างทางทั้งสองคนเห็นว่าฤกษ์ไม่ดีแล้วคาเมลอนจึงตัดสินใจที่จะหาที่แวะพักหาโรงแรมเล็กๆนอนกันสักคืนก่อนที่จะออกเดินทางต่อพวกเขาขับผ่านมาที่เมืองเมืองหนึ่งที่มีประชากรอยู่ไม่กี่ร้อยคนและตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งพระเอกของเราก็ลงไปถามเจ้าของโรงแรมว่าพวกเขาต้องการพักที่นี่หนึ่งคืนจะคิดราคาเท่าไหร่แต่เจ้าของโรงแรมกลับคิดราคาพวกเขาถึง3คนโดยที่รวมราคาของเด็กในท้องไปด้วยพระเอกก็ถามว่านี่มึงล้อเล่นหรือเปล่าแต่ไอ้เจ้าของโรงแรมก็บอกมึงจะไปพักที่อื่นก็ได้นะกูไม่ว่าพวกเขาจึงต้องจำใจจ่ายเงินไปจากนั้นทั้งคู่ก็มานั่งพักอยู่ที่ริมสระน้ำเน่าๆของโรงแรมขณะที่ทั้งคู่กำลังจู๋จีกันอยู่นั้นก็มีสองสามีภรรยาดูท่าทางแล้วจะมีฐานะเดินเข้ามาในสระน้ำแต่ก็ไม่พูดอะไรทั้งสองคนจ้องมองไปที่เบธนางเอกของเราแล้วก็เดินจากไปอย่างเงียบๆเบธก็รู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่คิดอะไรมากตอนนั้นทั้งคู่ก็เผลอหลับไปที่ริมสระน้ำและเราก็จะเห็นว่าเบธนั้นมีฝันร้ายประหลาดเธอจะฝันเห็นเด็กทารกและเลขโรมันที่อยู่บนพื้นและมีเลือดไหลนองออกมาเต็มพื้นตอนนั้นเบธก็สะดุ้งตื่นขึ้นคาเมลอนจึงพาเบธกลับเข้าไปนอนในห้องพอทั้งคู่เข้านอนเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงจนเบธนั้นนอนหลับไปแต่คาเมลอนไม่รู้ไปดีดอะไรมาเขาก็ยังไม่ง่วงจึงได้เขียนโน้ตทิ้งไว้ว่าเขานอนไม่หลับจะออกไปหาอะไรกินพระเอกขับรถเข้าไปในเมืองแต่ก็ปรากฏว่าไม่มีร้านไหนเปิดเลยสำรายน้ำมันรถของเขาก็หมดจนเกลี้ยงถังพระเอกของเราก็เลยต้องเดินกลับโรงแรมแต่พอเขาเข้าไปในห้องก็ปรากฏว่าเมียของเขานั้นหายไปเขาเดินหาเธอทั่วโรงแรมแต่ก็ไม่พบพระเอกของเราจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาถามไอ้เจ้าของโรงแรมแต่มันก็บอกว่ามันไม่รู้เรื่องแถมยังพูดจาไม่ดีใส่เมียของเขาคาเมลอนก็เกิดโมโหและจะพุ่งเข้าไปทำร้ายไอ้เจ้าของโรงแรมจนตำรวจต้องจับเขาใส่กุญแจมือและจะนำตัวไปโรงพักภาพตัดมาเราก็จะเห็นว่าเบธฟื้นขึ้นในห้องห้องหนึ่งโดยที่เธอนั้นถูกแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำและเมื่อเธอมองลงไปที่ท้องของเธอก็ปรากฏว่าลูกในท้องของเธอนั้นได้ถูกผ่าออกไปแล้วทิ้งไว้แต่รอยแผลที่ถูกเย็บบริเวณท้องเธอค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นและไปหยิบเสื้อที่อยู่ตรงเก้าอี้มาใส่เธอตะโกนร้องให้คนช่วยแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครระหว่างทางเดินเธอก็จะเห็นว่ามีห้องแบบที่เธอตื่นขึ้นมาอีกหลายห้องถูกวางเรียงกันอยู่ในแถบนั้นและเมื่อเธอเดินออกมาด้านนอกก็ปรากฏว่าที่ที่เธออยู่นั้นมันดูเหมือนจะเป็นโรงงานร้างขนาดใหญ่ที่ไหนสักแห่งเบธพยายามเดินออกไปจนสุดเขตแดนแต่ก็ต้องพบกับรั้วลวดหนามและประตูที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาตอนนั้นเธอก็เกิดอาการหน้ามืดก่อนที่เธอจะหมดสติเธอก็ได้เห็นหญิงสาวอีก3คนตัดกลับมาที่ฝั่งพระเอกของเราบ้างขณะที่ตำรวจกำลังนำตัวเขากลับไปที่โรงพักพระเอกก็อาศัยจังหวะที่ไอ้ตำรวจคนนั้นเผลอแย่งปืนของมันมาและขู่ให้มันจอดรถที่ข้างทาง จากนั้นเราก็จะเห็นว่าเบธตื่นขึ้นมา และได้หญิงสาวอีก 3 คนช่วยไว้ ทั้ง 3 คนก็ดูเหมือนจะอยู่ในชะตากรรมเดียวกับเธอ ที่โดนผ่าท้องขโมยลูกไป และกำลังหาหนทางในการหนีออกจากที่นี่ ทั้ง 4 คนคุยกันและก็สงสัยว่าพวกเธอจะโดนพวกขบวนการค้าเด็กจับมา และอยู่ดีๆ ตอนนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งลอยมาไกลๆ และเมื่อทั้ง 4 คนเดินตามต้นเสียงนั้นไปก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะโดนทำร้ายจนตายและล้วงอะไรบางอย่างออกไปจากท้อง แต่อยู่ดีๆ ตอนนั้นเธอก็สะดุ้งฟื้นขึ้นมา เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายบอกกับนางเอกของเราว่า ถ้าพวกเธอรอดไปได้ก็ฝากดูแลลูกของฉันด้วย ลูกของฉันสีฟ้า แล้วเธอก็ขาดใจตาย ทั้ง 4 คนก็งงว่าที่เธอพูดว่าสีฟ้านั้นคืออะไร ตัดกลับมาที่พระเอกของเรา เขาได้จับตำรวจมัดติดกับเสาต้นหนึ่ง แล้วรีบขับรถของตำรวจกลับไปที่โรงแรม ทางด้านสาวๆทั้ง 4 คนก็ได้มาคุยกันว่า พวกเธอจะแยกออกกันเป็น 2 ทีม และออกตามหาลูกๆของพวกเธอที่อาจจะอยู่ในนี้ และตอนนั้นเราก็จะเห็นว่ามีใครบางคน ที่กำลังเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของพวกเธออยู่ผ่านทางกล้องวงจรปิด ตอนนั้นนางเอกของเราและสาวที่ชื่อว่าเวโรนิก้าก็ได้ยินเสียงกรีดร้องมาแต่ไกล ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งกลับไปดู และได้พบว่าแม่สาวแว่นอลิสันได้ถูกฆ่าตายซะแล้ว สภาพศพของเธอก็เหมือนกับผู้หญิงคนก่อน ที่โดนผ่าท้องตรงรอยเย็บ ตอนนั้นเวโรนิก้าก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในแผล เธอจึงล้วงเข้าไปควักมันออกมา ดูเหมือนมันจะเป็นชิ้นพลาสติกอะไรบางอย่างที่มีสีเขียว ตอนนั้นไอวี่ก็เห็นกล้องโพลารอยด์ที่อลิสันทำตกไว้ก่อนตาย ในรูปเป็นแผ่นหลังของหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ใส่ชุดคล้ายๆกับพวกเธอ ทางด้านพระเอกของเราเมื่อเขาขับรถกลับมาถึงที่โรงแรม เขาก็ตรงเข้ามางัดหน้าไอ้เจ้าของโรงแรม แล้วเอาปืนจ่อกระบาลมันขู่ให้มันพูดทุกอย่างที่มันรู้ มันก็ยอมพูดว่าบางครั้งจะมีผู้หญิงโทรมาหามัน และถามว่าที่โรงแรมมีผู้หญิงท้องมาพักไหม พระเอกของเราก็ถามว่ามันจับเธอไปไว้ที่ไหน ด้วยความกลัวตายมันก็ยอมบอกว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์แถวแถวชานเมือง พระเอกของเราจึงรีบขับรถออกไปที่นั่น ทางด้านสาวๆที่ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่3คน ก็ได้เดินจนมาเจอห้องที่ทารกนั้นถูกซ่อนไว้ ทารกทั้ง 6 คนถูกล็อกเอาไว้ในตะกร้า ไม่สามารถนำตัวออกมาได้ อีกทั้งพวกเธอก็ไม่รู้ว่าเด็กคนไหนเป็นลูกของใคร เพราะเด็กทารกแม่งก็หน้าตาเหมือนกันหมด แต่ตอนนั้นเบธก็สังเกตเห็นแถบพลาสติกสีๆที่ถูกผูกติดไว้ที่ข้อเท้าของเด็กทารก แต่ละคนจะมีสีที่แตกต่างกันไป เธอจึงรู้ว่าแถบสีพวกนั้นที่ถูกฝังไว้ในหน้าท้องของพวกเธอ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าลูกของเธอคือคนไหน และผู้หญิงที่เป็นฆาตกรไล่ฆ่าพวกเธออยู่นั้น เหตุผลที่เธอต้องการฆ่าสาวๆที่เหลือ เพราะเธอจะได้รู้ว่าแถบสีของคนอื่นๆนั้นสีอะไร และสุดท้ายเธอก็จะรู้ว่าลูกของเธอคนไหน โดยที่เธอไม่ต้องควักท้องของตัวเอง ตอนนั้นเวโรนิก้าก็บอกว่าเธอนั้นเป็นหมอ เธอสังเกตเห็นห้องที่เดินผ่านมาก่อนหน้านี้ มีอุปกรณ์ที่เธอพอจะผ่าตัดตัวเองได้ นั่นก็จะทำให้เธอรู้ว่าแถบสีที่อยู่ในท้องของเธอนั้นสีอะไร ทั้ง 3 คนจึงมุ่งหน้าไปที่นั่น แต่ระหว่างทางพวกเธอทั้ง 3 คนก็ได้โดนหมาวิ่งไล่กัด เวโรนิก้ากับนางเอกของเราวิ่งหนีจนตกลงไปอยู่ในหลุม ส่วนไอวี่สาวอีกคนนั้นก็ไปแอบอยู่ใต้ถังน้ำมันเก่า ตัดกลับมาที่พระเอกของเราก็ขับรถใกล้จะมาถึงที่โรงงาน ด้วยความร้อนใจเขาก็เหยียบมิดไมล์โดยที่ไม่ได้ทันสังเกตว่าพื้นถนนข้างหน้า มีกับดักรถถูกวางไว้อยู่ รถของเขาโดนกับดักจนพลิกคว่ำหลายตลบพระเอกของเราตายคาพวงมาลัยอะไรวะเนี่ยตอนนั้นนางเอกของเราและเวโรนิก้าก็ตื่นขึ้นแต่ดูเหมือนขาของเวโรนิก้านั้นจะหักนางเอกของเราจึงปีนออกไปและไปหาอะไรมาช่วยดึงเธอขึ้นระหว่างนั้นสาวไอวี่ที่อยู่คนเดียวกำลังเดินงงๆอยู่ในดงวัวตอนนั้นเองฆาตกรสาวก็จับเธอรัดคอใช้มีดกระซวกเธอจนตายทางด้านนางเอกก็เดินมาเจอบ้านเล็กๆหลังหนึ่งและตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนคนหนึ่งกำลังเดินมาและชายท่าทางน่ากลัวก็เดินเข้ามาในบ้านและเห็นว่าชายคนนั้นมีพวงกุญแจขนาดใหญ่ห้อยอยู่ที่กระเป๋าหลังตอนนั้นเองชายคนนั้นก็มองสะท้อนกระจกกลับมาเห็นเธอแท้จริงแล้วเขาไม่ใช่คนโหดร้ายแต่อย่างใดแต่กลับเป็นไอ้หนุ่มเอ๋อที่ป่วยเป็นโรคออทิสติกเบธจึงพยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้เขามอบกุญแจให้กับเธอแต่ไอ้หนุ่มเอ๋อก็บอกว่าให้ไม่ได้เดี๋ยวแม่ว่าและเขาก็วิ่งหนีเธอออกไปเบธวิ่งไล่มาตะครุบเขาไว้ได้ทันเธออาศัยจังหวะแย่งพวงกุญแจมาจากเขาและไอ้หนุ่มเอ๋อคนนั้นก็วิ่งหนีต่อไปจากนั้นเบธก็รีบกลับมาช่วยเวโรนิก้าขึ้นจากหลุมทั้งสองคนเดินไปพักอยู่ในซากรถเก่าคันหนึ่งแต่อยู่ดีๆตอนนั้นก็มีซากรถอีกคันหนึ่งพุ่งมาชนรถเธอโชคดีที่ทั้งสองคนหลบออกมาได้ก่อนจากนั้นทั้งคู่ก็พากันมาถึงห้องที่มีเครื่องมือผ่าตัดระหว่างที่เวโรนิก้ากำลังผ่าท้องตัวเองอยู่นั้นอยู่ดีๆตอนนั้นไฟในห้องก็เกิดดับลงทั้งคู่จึงไม่สามารถมองเห็นสีของชิ้นพลาสติกที่อยู่ในท้องได้เบธจึงเดินออกไปหาสวิตช์ไฟตอนนั้นสาวฆาตกรก็โผล่มารัดคอเวโรนิก้าและใช้มีดผ่าตัดกระซวกไปที่คอของเธอแต่ตอนนั้นเบธก็กลับมาพอดีจึงได้เข้าต่อสู้กับคนร้ายเธอถีบไอ้ฆาตกรจนมันนั้นโดนเหล็กแป๊บเสียบท้องตอนนั้นเบธก็รีบวิ่งไปดูอาการของเวโรนิก้าก่อนที่เธอจะสิ้นใจเธอก็บอกว่าชิ้นพลาสติกของเธอนั้นสีเหลืองแล้วเธอก็ตายจากไปเบธหันกลับมาอีกทีไอ้ฆาตกรก็ไม่อยู่แล้วเบธเดินตามล่ามันและพบมันมานั่งรอความตายอยู่ในห้องน้ำตอนนั้นเธอก็เห็นชิ้นพลาสติกทั้ง4อันที่ตกอยู่ที่พื้นถ้ารวมของเธอกับฆาตกรสาวก็จะครบทั้ง6อันแต่เธอยังไม่รู้ว่าของไอ้ฆาตกรนั้นมันสีอะไรมันกำชิ้นพลาสติกของตัวเองไว้และกำลังจะทิ้งลงท่อมันบอกกับเบธว่าถ้าเธออยากรู้ว่าแท็กพลาสติกของฉันสีอะไรเธอก็ต้องสัญญากับฉันก่อนว่าถ้าลูกของฉันยังมีชีวิตอยู่เธอจะต้องดูแลเขาอย่างดีและอย่าให้เขารู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่นี่ไอ้ฆาตกรมันบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกกับมันว่าถ้ามันอยากรู้ว่าเด็กคนไหนเป็นลูกของมันก็ต้องไล่ฆ่าผู้หญิงคนอื่นๆและขโมยแท็กสีที่อยู่ในท้องของพวกเธอมาตอนนั้นไอ้ฆาตกรก็ได้โยนรูปของผู้หญิงคนนั้นมาและมันก็ได้ตายจากไปเบธก็ได้เดินไปหยิบแท็กสีที่อยู่ในมือของมันมาตอนนี้เธอก็จะรู้แล้วว่าเด็กคนไหนเป็นลูกของเธอเบธจึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้องทารกแต่เมื่อไปถึงก็ต้องพบว่าตอนนี้เด็กทารกทั้งหมดนั้นได้หายตัวไปแล้วร้องไห้โวยวายอยู่สักพักจากนั้นก็มีคนมาจับตัวเธอขึ้นรถไปเราก็จะเห็นว่าคนที่จับตัวเธอมานั้นก็คือไอ้เจ้าของโรงแรมกับไอ้ตำรวจนั่นเองมันอุ้มเธอไปล่ามไว้กับพื้นเมื่อเบธฟื้นขึ้นมาก็ได้เห็นชายหญิงสองคนเธอก็จำได้ทันทีว่าไอ้สองคนนี้ที่เธอเจอที่สระน้ำไอ้สองคนที่ยืนจ้องมองเธอแล้วก็เดินจากไปตอนนี้มันกำลังเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อเซ็นเสร็จผู้หญิงคนนั้นก็ไปอุ้มเด็กทารกมาเธอก็รู้ทันทีว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอเธอร้องไห้โวยวายตะโกนเสียงดังตอนนั้นชายใส่สูทคนนั้นก็ควักปืนพกและเดินตรงมาที่เธอจากนั้นไอ้หญิงแก่ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าขบวนการก็ได้บอกว่าฉันดีใจมากที่ได้เจอเธอเบธลูกค้าฉันต้องการคัดเลือกเด็กจากทั้งหมด6คนโดยดูว่าแม่คนไหนจะแข็งแกร่งที่สุดและรอดชีวิตมาได้เป็นคนสุดท้ายลูกค้าของฉันก็จะเลือกเด็กคนนั้นไปเลี้ยงในระหว่างที่ชายคนนั้นกำลังจะฆ่านางเอกของเรา หนุ่มเอ๋อดันแคนก็เดินเข้ามาพร้อมกับปืนลูกซอง ดันแคนเป็นลูกชายของไอ้หญิงแก่ตัวโกง มันบอกว่ามันเบื่อที่จะต้องทำงานสกปรกแบบนี้เต็มทีแล้ว ตอนนั้นไอ้หญิงแก่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกของมันนั้นวางปืน แต่ทันใดนั้นเองชายใส่สูทก็หันปืนไปยิงหัวไอ้ดันแคน มันก็ทำปืนลูกซองลั่นใส่ชายหญิงทั้งสองคน เป็นอันว่าตายลงไปทั้งหมด3ศพด้วยกัน ตอนนั้นเองไอ้หญิงแก่ตัวโกงก็รีบอุ้มลูกของเธอหนี เบธก็ได้ใช้กุญแจที่เธอขโมยมาจากไอ้เอ๋อไขกุญแจมือของเธอจนหลุดออกมาได้ เธอเดินตามหาจนมาพบกับลูกของเธอ และตอนนั้นเองไอ้หญิงแก่ก็เดินเข้ามาพร้อมเอกสาร เบธก็ใช้ปืนขู่แล้วบอกให้มันถอยออกไป แต่แล้วไอ้หญิงแก่คนนั้นก็ได้บอกความจริงกับเธอว่า จริง ๆ แล้วพ่อและแม่ของเบธก็เคยใช้บริการของเธอที่นี่ เบธเองก็เป็นเด็กที่รอดชีวิตเหมือนกับลูกของเธอตอนนี้ แม่แท้ๆของเบธนั้นก็ถูกฆ่าตายตอนที่เธอนั้นถูกรับไปเลี้ยง นางเอกของเราก็ตัดสินใจจะจบวงจรอุบาทนี้ เธอเหนี่ยวไกแต่ปรากฏว่าปืนก็ไม่มีลูกกระสุน ไอ้หญิงแก่มันก็เลยพุ่งเข้ามาทำร้ายเธอ แต่ด้วยความแก่แห้งและแรงน้อย เบธก็ได้จับมันพิงกับกำแพง และใช้กุญแจดอกใหญ่ที่เธอห้อยอยู่ในคอกระซวกเข้าไปที่ท้องของมัน และลากแผลขึ้นให้มันได้ลิ้มรสความเจ็บปวด เหมือนที่มันได้ทำกับผู้หญิงคนอื่นๆไว้ จากนั้นไอ้หญิงแก่ก็ได้ตายลงไปอย่างอนาถต่อมาตำรวจและพยาบาลก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเธอ ตำรวจก็ได้มาแจ้งว่าคาเมลอนนั้นรถคว่ำตาย เมื่อเบธรู้ข่าวก็ร้องไห้เสียใจ ฉากสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เบธนั้นตัดผมสั้น และกระเตงลูกของเธอไปที่สุสานแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเธอก็ได้เดินสวนกับชายแก่คนหนึ่ง เบธก็ได้เดินไปทำความเคารพหลุมศพแม่แท้ๆของเธอ และเธอก็สังเกตเห็นว่าดอกไม้ในแจกันเพิ่งจะถูกเปลี่ยนไป เธอจึงเดินไปถามสัปเหร่อว่าชายแก่คนนั้นเป็นใคร สัปเหร่อคนนั้นก็ได้บอกว่าชายคนนั้นเขาสูญเสียเมียของเขาไป แถมลูกของเขายังถูกลักพาตัวไปตั้งแต่เด็ก เบธจึงรู้ว่าชายคนนั้นแท้จริงแล้วคือพ่อของเธอ สัปเหร่อบอกว่าบ้านของเขานั้นอยู่ใกล้ๆนี่เอง เบธจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาเขาที่บ้าน และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Clinic อยากถามผู้กำกับว่าเขาเกลียดอะไรพระเอกหรือเปล่า ทำไมถึงเขียนบทให้พระเอกตายทุเรศไร้ประโยชน์ขนาดนี้ เรียกได้ว่านางเอกของเรานี่รอดมาได้เพราะตัวเองล้วนๆ ผัวไม่เกี่ยวตายไปตั้งแต่ครึ่งเรื่องแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Clinic ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2010 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง 5.4 คะแนน และ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes อยู่ที่ 26%ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และชมสปอยหนังเรื่องต่อไปก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ